สวัสดีตอนเช้าเจ้า อยู่กับไปฮัก..บ้านนาเจ้า เจอกันบรรยากาศในสวนตอนเช้าเจ้านี่ ก้มเงยก้มเงยหันวะยายมอนยายหยังหันนะเจ้า ยายมอนยายหยังเจ้า
เก็บแตง
เก็บมะแตง
เจ้าวันนี้เจ้าเก็บมะแตงเนาะ มะแตงก่อนแล้ว
แตง
แตงแกน้อยมันปั้นใหญ่
ยายมอนเจ้า ยายมอนปลูกเป็นแตงเป็นห้องว่ายายมอนห้องแตงขี้ไก่นะเจ้าหรือแตงเล็กๆ
แต่ว่าก็เก็บขายหน้าบ้านนี่
แต่ว่าก็เก็บขายก็เจ้า
ขายแต่ว่านี่
เนี่ย อันบอกคุณผู้ชมหน่อยมือไปย่าอย่างหมา ไหน
<laughs>
ยายงอนยุดไปหลายวันเจ้า
น้ำไหวปักแล้วก็อัน
มักง่ายยาการลายเจ้า นี่เก็บแตงกัน
เก็บไปขาย อันเปิ่นสอบกินแกนน้อยเจี้ยแล้วก็อันแกนใหญ่มันบ่ล้ำ ยายบ่ชอบปลูกอันมาแต่งขึ้นก้างเพราะว่ามันลำบากก็เป็นก้างกินนี่มันง่าย
นี่ดูขนาดแตงแม่เหรอ นี่ดูแตงดินี่เป็นแตงเล็กแบบเนี้ยเจ้าเนี่ย ลูกน้อยๆ
ไปขาย เก็บก่อยๆเก็บแห้งดอกมันหล่น
นี่ก็
ถุงละ10 บาท ก็
นี่ก็นะ นี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้ เอาเถอะ มันน้อยมันหวาน
นี่แม่ลูกมันใกล้ๆกัน
นี่
ลูกน้อยๆ
<laughs> นี่ผมผูกก็ดีแล้ว
ตอนนิ้วโป้ง หลายๆเนาะ
เก็บกำเยอะได้จ้ะ
ปลูกบะไลเน้น
ปุ่นไปปูปุ่นกับล้างหารออกกัน
แกจะทำแบบแปลงเล็กๆประมาณเนี้ย
ขายไปน้อยกันเนาะ
พอให้ได้เก็บเรื่อยๆเนาะ
ขายเรื่อยๆ ขายมาจูสวนก็ได้กินจูสวน เออ สอง แก่นนี้เอา นี่แหละ
โอเค
ไหนก็มีก่อนโอ้มีหน่อยก่อน
หลายหน่วยนะแม่เนาะ
30แกนเออ อีก่อยมันจะออกมันจะลุน อันนะมือมันหันนะ
โอเค สองเลยเนาะ
นี่ลูกมัน
แปลงเดียวเนาะ
เนี่ย นี่ได้น้อย
อันนี้ได้ประมาณกี่ถุงเนาะนี่ มา
3-4 ถุง4 ถุง
นี่ไป
แต่ว่าได้8เต็มซุ่มนี่ อันนี้ก็มัน ลูกอ่ะปลูกมาเก็บใหม่เก็บนี้ก่อน
ได้วันละเล็กละน้อยเจ้ายายมอนอุ้ยแพงเหยียบพักแม่ก็นี่
โอ้
วันละเล็กละน้อยเนาะ <laughs> ไป
ทำก้น
บ่ตำน้ำพริกตำน้ำพริกอาจจะล้ำเนาะ
ทำกันอยากจะทำ
นะ กินน้ำพริกกับน้ำพริกเนาะ
พักย้ายเอาวัน
พักอย่างนะพักขี้หูกะ
โอ้ย้ายวันนี่เหรอ ออกดอกแล้วเนี่ยทีนี้ เก็บพัดเลยเนี่ยออกหัวแล้วค่ะ
ก่อนกลับจะชมสวนผักสวนไม้ยายก่อน
นะหอม
หอมเก็บดอกนะแม่เนาะ
ผมเก็บดอกอันนี้เต็มอัน
เก็บดอกค่ะดอกกิน
นี้เต็มได้ดอก
ผัดแมลงสักหน่อยน่ะ ประกาศเป็นดอกแกที่จะทำส้มน้ำพักนะเจ้า บ่ฮู้ว่าทางอีสานมีหรือเปล่านะตอนที่ฮู้บ่มีนะทางบ้านบ่าวไทยบ้าน
ลงหัวแล้วค่ะ หอมบัว
น้ำพริกน้ำพักนี่ล้อหายจากมือกันเนาะ
มันได้เลย
<laughs> ไป ปลูกมาหลายปลูกพอได้เก็บได้กินนะเจ้าหอมกระเทียมนะ
กระเทียม ปลูกยายปลูกกำปักกำปัก
ไปเดี๋ยวแตงนี่ก็ น้ำพริกได้ก็
อันนี้ ฮะ
กินน้ำพริกได้ก็มันแตง
ได้จ้า
<laughs> ตอนน้ำพริกเนาะเดี๋ยวไปตำกินบ้านไป
นี่ก่อน
เมื่อบ้านละเจ้าเนาะ
นี่ก่อน
ตอนนี้ก็นานจิ้วกับแย่กับข้าวอยู่
มาเลยจะกินก็ได้หมดเอามาให้กิน
มา
ก็หันห้า
กินข้าวงาจากกันเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
กับข้าวเขา นี่ได้กินแต่นะน้ำพริกกะปิกับมะแตงเจ้าเนาะมีต้มเนื้อ ต้มสิ้นเป็นห้องต้มสิ้นหรือต้มอย่างเนี้ยเครื่องใน
หมู
หมู
ต้มเครื่องในหมู เอาขี้ใส่
ข้าวเขา
ใส่
แตงเขาจะม้อนทำไมนะ
มา
แตงอ่อน
ยากอ่อนละ
แตงมันอ่อนกำลังเหมาะนะ น้ำพริกกะปิ กับแตง
คิดอะไร
แตงนะ
โอ้ อันนี้ของสุกุลนะ
มันเย็นก็ได้
อืมต้อง เนาะนะ ใส่กะปิมากอ่ะ
เป็นได้แตงอ่อนก็
อืม
แตงกำลังเหมาะ
หวาน
แตงสดๆเก็บมาใหม่ๆยืดเติงกันนะแตงนั้น
จุดไม่โกง
<laughs>
ฟัด
ความหวานแกง
อ่ะต้องสดๆมันเหมาะ
หวานเป็นคนปลูกนะ
กะ
แตงนะหวานเป็นคนปลูก
เอาละนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ขอฝากคลิปเป็นตัวอีก่อนนะเจ้าขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้านี่มักชอบวิธีพื้นบ้านเนาะมันเฮาก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีเจ้า
มา ค่ะ
กุ้งมะขามหวานได้กันมั้ย
มาคำหวานตัวเอ้
เอามากินเนาะ
ยายมอนกินกับข้าว